สวัสดีครับ มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 มิถุนายนในรอบเช้าไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยอัปเดตดีลยอเคเรสกับลิเวอร์พูลเดือดศึกชิงหอบพระกาฬแห่งยุโรปวงการลูกหนังร้อนระอุขึ้นอีกครั้งเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจอมแม่นแห่งตลาดซื้อขายนักเตะ ออกมาเปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่ากำลังเดินเกมจีบวิกเตอร์ยอเคเรส ดาวยิงฟอร์มร้อนของสปอร์ติ้งลิสบอนที่ยิงกระจุยถึง 54 ประตูจาก 52 นัด จนทำสถิติใหม่ให้วงการลูกหนังโปรตุเกส ก่อนหน้านี้มีรายงานจากฝั่งโปรตุเกสระบุว่า หงส์แดงได้เดินเครื่องอย่างเป็นทางการพร้อมส่งตัวแทนลุยเจรจาหาข้อเสนอที่สปอร์ติ้งจะยอมปล่อยตัว ซึ่งคาดว่าอยู่ในเรทราว 80 ล้านยูโร แม้ค่าฉีกสัญญาจะสูงถึง 100 ล้านยูโร แต่แล้วดราม่าก็โหมกระหน่ำเมื่อตัวของยอเคเรส และทีมเอเย่นออกโรงกล่าวหาว่าเฟริโกวารันดาส ประธานสโมสรสปอร์ติ้งกลับคำพูดที่เคยรับปากไว้ว่า หากมีข้อเสนอราว 70 ล้านยูโรมาจริง จะไม่ขวางการย้ายทีม ทว่าทางสโมสรก็ออกมาโต้เดือดว่าทั้งหมดเป็นแค่คำกล่าวอ้าง พร้อมกล่าวหานักเตะว่ากำลังใช้กลยุทธ์แบล็กเมลสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเข้าไปใหญ่เมื่อมีข่าวหลุดว่ายอเคเรสเตรียมบอยคอตการเข้าแคมป์ปรีซีซั่นหากไม่มีความคืบหน้าเรื่องอนาคตของเขาในเร็ววันนี้ แม้ข่าวลือจะมาแรงแซงโค้ง แต่ล่าสุดโรมาโน่กลับออกมายืนยันว่ายังไม่มีความคืบหน้าระหว่างลิเวอร์พูลกับตัวนักเตะแต่อย่างใด ผมยังไม่ได้รับข้อมูลว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นในตอนนี้เป้าหมายหลักของยอเคเรสยังเป็นอาร์เซนอล โรมาโน่เผยกับกิฟต์มีสปอร์ตแม้จะโดนเบรกอารมณ์กันบ้าง แต่แฟนหงส์ยังมีหวัง เพราะลิเวอร์พูลยังคงมองหากองหน้ารายใหม่ โดยมีชื่อของอเล็กซานเดอร์อิซักและฮูโกเอคิติเก้รวมอยู่ในลิสต์อย่างไรก็ดีหากดูจากผลงานถล่มประตูในลีกโปรตุเกสรวมถึงรางวัลโบลาเดปราตาที่เขากวาดมา 2 ปีซ้อน บวกกับการพาสปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีก 2 ฤดูกาลติด การจะปฏิเสธพรสวรรค์ของชายคนนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆแฟนบอลเตรียมเกาะจอรอดูบทสรุปดีลใหญ่ที่อาจสะเทือนตลาดซัมเมอร์นี้ได้ทุกเมื่อ เดือนแน่ซัมเมอร์นี้ สื่อดังแฉอัลนาเซอร์พร้อมทุ่มทะลุ 85 ล้านยูโรล่าตัวหลุยส์ดิอาซปีกตัวจี๊ดลิเวอร์พูลตลาดนักเตะยังไม่เปิดทางการแต่กระแสก็ร้อนแรงแบบไม่แผ่ว โดยเฉพาะอนาคตของหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบีย ที่ตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนระดับทวีป หลังล่าสุดอัลนาเซอร์ทีมยักษ์ใหญ่จากซาอุดีอาระเบีย พร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อดึงตัวเข้าไปร่วมทัพ จากรายงานของเบนเจคอบส์นักข่าวชื่อดังเผยว่าดิอาซคือเป้าหมายเบอร์หนึ่งของอัลนาเซอร์ในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย และพวกเขาพร้อมเสนอค่าตัวมากกว่า 85 ล้านยูโรให้ลิเวอร์พูลพิจารณา หลุยส์ดิอาซยังคงเป็นเป้าหมายหลักของอัลนาเซอร์ แม้ลิเวอร์พูลจะยืนกรานไม่ขายให้บาร์เซโลนา เจคอบส์โพสต์ผ่าน X ดีลนี้เกิน 85 ล้านยูโรแน่นอน ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าดิอาซจะสนใจไปซาอุหรือไม่ แม้เขาจะเปิดใจให้บาร์ซ่ามาก่อนก็ตาม ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยปัดข้อเสนอจากบาร์เซโลนาแบบไร้เยื่อใยและพยายามเร่งเจรจาสัญญาใหม่กับดิอาซที่ปัจจุบันมีสัญญายาวถึงปี 2027 แต่การพูดคุยดูเหมือนจะไม่ราบรื่นเท่าที่หวัง แหล่งข่าวจากโคลอมเบียอย่างปีเป้เซียร่ารายงานว่าทีมงานของดิอาซรู้สึกไม่พอใจ เพราะเชื่อว่าสโมสรบอกอย่างทำอีกอย่าง ทั้งเรื่องสัญญาใหม่และการเปิดทางย้ายทีมทำให้โอกาสที่เจ้าตัวจะโบกมือลาแอนฟิลด์ในซัมเมอร์นี้เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น แม้ดิอาซจะเคยเปิดใจกับบาร์เซโลนาแต่ดูเหมือนว่าทางเจ้าบุญทุ่มจะยังไม่สามารถเดินเกมได้ลึกนัก ส่วนฝั่งซาอุดีอาระเบียกลับเดินหน้าเต็มกำลัง โดยเฉพาะหลังอัลนาสเซอร์แต่งตั้งคอเก้เชซูส อดีตกุนซือเบนฟิก้าและสปอร์ติ้งเข้ามาคุมทีม ซึ่งเขาก็สนับสนุนดีลนี้อย่างเต็มตัว หากลิเวอร์พูลยอมปล่อยจริง การย้ายทีมของดิอาซอาจกลายเป็นดีลมูลค่าสูงสุดอันดับ 2 ของสโมสร รองจากการขายฟิลิเป้คูตินโยให้บาร์เซโลนา ขณะที่แฟนบอลหงส์แดงอาจไม่อยากเสียแข้งตัวเก่งที่ยิงไปอันดับ 2 ของทีมรองจากซาร่าในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ด้วยข้อเสนอที่มากกว่าเท่าตัวจากตอนซื้อมาราว 45 ล้านยูโร ดีลนี้อาจเป็นหมากสำคัญในการเปิดทางไปล่าดาวยิงอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักของนิวคาสเซิลก็เป็นได้ จะอยู่หรือจะไป หงส์แดงจะยอมใจอ่อน หรือเดินหน้าต่อแบบไร้ดิอาซต้องติดตามกันแบบนัดต่อนัด เพราะศึกนี้มีเงินก้อนโตเป็นเดิมพัน นาโปลีเบนเข็ม เตรียมล้มดีลนูนเยส เหตุไม่ตรงแท็กติก หันเป้าเล็งลอเรนโซลุคา คู่หูใหม่ลุยเซเรียอา ดูเหมือนดีลระหว่างดาวินนูนเยสกับนาโปลีจะเริ่มถอยห่างจากความเป็นจริงเข้าไปทุกที เมื่อล่าสุดจาลูก้าดิมาซิโอ นักข่าวตลาดนักเตะระดับแนวหน้าของอิตาลีออกมาเปิดเผยว่ากำลังโน้มเอียงไปทางการล้มแผนล่าตัวหัวหอกจากลิเวอร์พูลโดยเหตุผลด้านแท็กติก หลังมีข่าวว่านาโปลีภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้เดินหน้าพูดคุยกับลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวนูนเยสในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา พร้อมข้อเสนอเบื้องต้นราว 45 ล้านยูโร บวกโบนัส 5 ล้านยูโร แต่ทางฝั่งลิเวอร์พูลยังยืนกรานต้องการดีลที่แตะ 65 ล้านยูโร ขณะที่ตัวนูนเยสเองก็แสดงท่าทีไฟเขียวพร้อมย้าย เพื่อโอกาสลงสนามสม่ำเสมอมากขึ้นหลังฤดูกาลที่ผ่านมาในยุคอาเน่สล็อต เจ้าตัวหลุดจากตัวจริงหลายเกมทำไป 7 ประตู 7 แอสซิสต์จาก 46 นัดรวมทุกรายการ พลิกแผนนาโปลีเล็งลุคาแทนที่ อย่างไรก็ตามล่าสุดดิมาซิโอเปิดเผยว่านาโปลีกำลังเบนความสนใจไปที่ลอเรนโซลุคากองหน้าวัย 25 ปีจากอูดิเนเซ่ซึ่งถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายสำรองหากดีลกับนูนเยสไม่คืบหน้า และตอนนี้ดูเหมือนเขาจะกลายเป็นเป้าหมายหลักไปแล้ว นาโปลีเริ่มโน้มเอียงไปที่ลุคามากขึ้น เขาถูกมองว่าเป็นคู่หูในแดนหน้าที่เหมาะสมกับโรเมลูลูกากูมากที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่องของงบประมาณ เพราะสโมสรพร้อมทุ่มถึง 43 ล้านยูโรอยู่แล้ว แต่เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของความเหมาะสมด้านสไตล์และแผนการเล่น ลุคาหัวหอกอิตาเลียน ลุคาถือเป็นกองหน้าสไตล์ holding บอลทำทางที่มีความแข็งแกร่งสูง และยังมีพื้นที่ให้พัฒนา เหมาะกับระบบของคอนเต้ที่เน้นความสมดุลระหว่างพลังและเทคนิค โดยเขาถูกวางตัวให้เป็นกองหน้าชาวอิตาลีรุ่นใหม่ที่เข้าคู่กับลูกากูได้อย่างลงตัว อนาคตของนูนเยสยังเปิดกว้าง แม้นาโปลีจะถอยจากดีลแต่ประตูสู่การย้ายทีมของนูนเยสยังไม่ปิดตาย โดยวัยเพียง 26 ปี และค่าตัวที่ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับทีมใหญ่ในยุโรป เขายังอาจเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ศึกนี้พลิกอีกแล้ว แต่เกมของนูนเยสในตลาดยังไม่จบ ทีมใดจะกล้าเดินหน้า และลิเวอร์พูลจะเลือกเก็บไว้ต่อ หรือยอมเปิดทางให้เส้นทางใหม่ของดาวยิงอุรุกวัยได้เริ่มต้นขึ้น แฟนบอลจับตาให้ดีเพราะเส้นทางของดีลนี้อาจมีเซอร์ไพรส์อีกครั้งก่อนตลาดปิด สื่อเยอรมันหักล้างข่าวแอร์เบไลป์ซิกสนคว้าฮาวิเอเลียตชัดเจน ไม่ใช่เป้าหมายและค่าตัวเกินงบ กระแสการย้ายทีมของฮาวิเอเลียตมิดฟิลด์วัย 22 ปีของลิเวอร์พูลยังคงเป็นที่จับตามองในตลาดซัมเมอร์นี้ หลังเจ้าตัวต้องพบกับซีซั่นที่ไม่สดใสนักภายใต้การคุมทีมของอาร์เนสลอตแม้ในฤดูกาล 2023-24 เอเลียตจะลงเล่นรวมทุกรายการเกือบ 3,000 นาที ยิง 3 จ่าย 9 แต่ฤดูกาลล่าสุดกลับได้รับโอกาสน้อยลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกที่ได้ลงเพียง 360 นาทีจากทั้งหมด 10 นัด โดยเป็นตัวจริงเพียง 2 เกมเท่านั้น และเกิดขึ้นหลังจากทีมการันตีตำแหน่งในลีกแล้ว ความผิดหวังจากโอกาสลงสนามจึงจุดกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจพิจารณาย้ายออกจากแอนฟิลด์เพื่อโอกาสลงเล่นที่สม่ำเสมอกว่าเดิม ล่าสุดมีรายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าแอร์เบไลป์ซิกทีมแกร่งจากบุนเดสลีกาเยอรมนีสนใจดึงตัวเอเลียตไปร่วมทีมทว่าข่าวดังกล่าวถูกเบรกทันควันโดยฟิลิปฮิงเซ่นักข่าวสายลึกของสกายเยอรมนีข่าวจากฝั่งอังกฤษรายงานว่าไลป์ซิกสนใจฮาวิเอเลียตแต่ตามข้อมูลของเราในตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่เคยมีการเจรจา ไม่มีแม้แต่การพูดคุยเบื้องต้น ฮินเซ่ระบุผ่าน X นอกจากนั้นค่าตัวที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้ระดับ 45-50 ล้านยูโร ถือว่าแพงเกินไปสำหรับไลป์ซิกและในเชิงแท็กติก สไตล์ของเอเลียตในบทบาทเบอร์ 10 ก็ไม่ใช่สิ่งที่ทีมกำลังมองหาในตอนนี้ แม้จะมีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ตกเป็นข่าวว่าสนใจ เช่นแอสตันวิลล่าไบรตัน นิวคาสเซิลและเวสต์แฮม แต่ดีลจากฝั่งเยอรมันดูเหมือนจะหมดลุ้นไปแล้วอย่างชัดเจนสำหรับแฟนบอลหงส์แดงข่าวนี้อาจช่วยคลายความกังวลเรื่องการสูญเสียแข้งพรสวรรค์วัยหนุ่มไปยังต่างแดนได้ระดับหนึ่ง แต่อนาคตของเอเลียตก็ยังไม่ชัดเจน เพราะหากสถานการณ์เรื่องโอกาสลงสนามไม่เปลี่ยนแปลง การย้ายทีมภายในประเทศอาจยังคงเป็นไปได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาด ต้องติดตามต่อว่าเด็กทองแห่งเมอร์ซี่ไซด์รายนี้จะเลือกสู้ต่อในถิ่นแอนฟิลด์หรือออกผจญภัยครั้งใหม่เพื่อโอกาสที่มากขึ้น ฮาวิเอเลียตกดอีก อังกฤษคว้าแชมป์ยูโร U21 3 ดาวรุ่งลิเวอร์พูลปิดซีซั่นสุดงาม ปิดฉากฤดูกาลด้วยความยิ่งใหญ่ฮาวิเอเลียตซัดประตูที่ 5 ของทัวร์นาเมนต์ พาทีมชาติอังกฤษ U21 ป้องกันแชมป์ยุโรปได้สำเร็จ หลังเอาชนะเยอรมนี 3-2 ในช่วงต่อเวลาพิเศษสุดมันเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ในเกมรอบชิงชนะเลิศศึก UEFA U21 European Championship 2025 อังกฤษส่ง 2 ดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลเอเลียตและจาเรลควันซ่าลงเป็นตัวจริงทันที ส่วนไทเลอร์มอร์ตันได้โอกาสลงสนามก่อนจบครึ่งแรกจากอาการบาดเจ็บของอเล็กซ์สกอต อังกฤษออกสตาร์ทได้อย่างเร้าใจนำก่อน 2-0 ภายใน 24 นาที โดยเอเลียตเป็นคนเบิดสกอร์แรกแบบสุดคม จากจังหวะที่บอลเด้งกลับมาเข้าทางหลังเจ้าตัวจ่ายทะลุช่อง แล้ววิ่งต่อเนื่องมายิงเองอย่างมั่นใจ ถือเป็นประตูที่ 5 ของเขาจาก 6 เกมในรายการนี้ ถัดมาไม่กี่นาทีโอมาริฮัชชินสันแข้งจากอิปสวิชก็มายิงให้ทีมขยับเป็น 2-0 แต่เยอรมนีไม่ยอมง่ายๆ ตีไข่แตกได้ก่อนหมดครึ่งแรกจากลูกโหม่งของหัวหอกร่างยักษ์ของเนลสันไวเปอร์และมาตามตีเสมอ 2-2 ได้ในนาทีที่ 63 เกมไหลเข้าสู่ช่วงต่อเวลา และแม้เอเลียตจะโดนเปลี่ยนตัวออกหลังหมดเวลา 90 นาที แต่ก็มีสถิติสร้างโอกาสมากที่สุดในเกมนี้ 3 ครั้ง และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตลอดเกมอย่างแท้จริง ในช่วงต่อเวลาคนที่กลายเป็นฮีโร่คือไทเลอร์มอร์ตัน เมื่อเขาครอสบอลสุดแม่นให้โจนาธานโร โหม่งจมตาข่ายเป็นประตูชัย 3-2 พาสิงโตน้อยคว้าแชมป์ U21 ยูโร 2 สมัยติดต่อกันได้สำเร็จ ด้านจาเรลควันซ่าก็มีบทบาทสำคัญในเกมรับตลอด 120 นาที ทั้งตัดบอลและพาบอลขึ้นหน้าแบบใจกล้า สไตล์ที่ทำให้นึกถึงโจเอลมาติบสมัยพีคกับหงส์แดง ชัยชนะครั้งนี้นับเป็นการปิดฉากฤดูกาล 2024-25 อย่างสมบูรณ์แบบของ 3 ดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลที่แม้จะเจอความไม่แน่นอนในระดับสโมสร แต่กับทีมชาติพวกเขาเปล่งประกายอย่างชัดเจน โดยหลังจากนี้คาดว่าควานซ่าจะเป็นคนแรกที่อำลาแอนฟิลด์โดยมีข่าวว่าการย้ายไปร่วมทัพไบเออร์เลเวอร์คูเซนใกล้เสร็จสิ้นเต็มที ส่วนแอเลียตและมอร์ตันอาจพิจารณาอนาคตในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า แฟนหงส์อาจใจหาย แต่ฟอร์มแบบนี้คงอดคิดไม่ได้ว่าอนาคตทีมชาติอังกฤษกำลังเติบโตขึ้นจากเด็กลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ทางการใกล้เข้ามา ควานซ่าเตรียมตรวจร่างกายจันนี้ก่อนซบเลเวอร์คูเซนดีลประวัติศาสตร์ของแชมป์บุนเดสลีกาตลาดนักเตะซัมเมอร์เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆ และหนึ่งในดีลที่ใกล้เสร็จสิ้นเต็มทีคือการย้ายทีมของจาโรควานซ่ากองหลังดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษ U21 ที่เตรียมอำลาลิเวอร์พูลไปสู่ดินแดนเบียร์กับทีมแชมป์บุนเดสลีกาอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซนล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวตลาดนักเตะมือทอง ยืนยันผ่าน X Twitter ว่าจาโรควานซ่าจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนในวันจันทร์นี้ ทุกอย่างถูกจองและเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วดีลนี้ถือเป็นหนึ่งในการย้ายทีมครั้งสำคัญของซัมเมอร์ โดยเลเวอร์คูเซนบรรลุข้อตกลงคว้าตัวควานซ่าในราคาเบื้องต้น 30 ล้านยูโรพร้อมโบนัสตามผลงานอีก 5 ล้านยูโร และยังมีการแทรกเงื่อนไขซื้อกลับไว้ด้วย ซึ่งตามรายงานบางแห่งอยู่ที่ราว 40-60 ล้านยูโร แนวรับวัย 22 ปีจะเซ็นสัญญาระยะยาวถึงปี 2030 และจะกลายเป็นการเซ็นสัญญาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเลเวอร์คูเซนแซงหน้าเคเรมเดเมียบายที่เคยย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2019 ในราคา 32 ล้านยูโร ดีลนี้นะเป็นการเสริมทัพแบบมีทิศทางของแชมป์เยอรมันที่ต้องการตัวแทนของโจนาธานทา ซึ่งเพิ่งย้ายฟรีไปบาเยิร์นมิวนิกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และควานซาก็ถูกวางตัวให้เข้ามาสานต่อทันที ฝั่งลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย เนื่องจากควานซาเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ทำให้รายรับจากดีลนี้ถูกบันทึกเป็นกำไรสุทธิเต็มจำนวนตามกฎ PSR ของพรีเมียร์ลีกแม้ซีซั่น 2023-24 จะเป็นปีแจ้งเกิดภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปและฤดูกาลล่าสุดภายใต้การนำของอาร์เน่สล็อตควานซ่ากลับไม่ได้รับโอกาสมากนัก โดยจำนวนเกมที่ลงเล่นลดจาก 31 เหลือเพียง 25 นัด และออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ 13 นัด ตอนนี้ควานซ่ากำลังรับใช้ทีมชาติอังกฤษ U21 ในศึกชิงแชมป์ยุโรปและเพิ่งมีบทบาทสำคัญในเกมชิงชนะเลิศกับเยอรมนี ซึ่งอังกฤษคว้าแชมป์ไปได้หมาดๆส่งท้ายซีซั่นของเขาอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อภารกิจทีมชาติสิ้นสุดลง วันจันทร์นี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ของเส้นทางในเยอรมนี กับโอกาสได้ร่วมงานกับยอดทีมที่กำลังทะยานไกลในยุโรปจับตาให้ดี ควานซ่าอาจกลายเป็นเพชรเม็ดงามอีกเม็ดของห้างขายยา ศึกแดงเดือดนอกสนามลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเปิดศึกชิงมาลิกโฟฟาน่าปีกเบลเยียมพรสวรรค์สูงลียงตั้งค่าตัว 50 ล้านยูโร ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เริ่มคุกรุ่นขึ้นทุกขณะ โดยหนึ่งในชื่อที่กำลังถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงในวงการฟุตบอลยุโรปคือมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งวัย 20 ปีของโอลิมปิกลียง ที่ได้รับการจับตามองจากทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอล2ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีก จากรายงานของคอร์ตออฟไซด์ที่อ้างแหล่งข่าววงในสายเอเย่นระบุว่า ทั้งหงแดงและปืนใหญ่กำลังติดตามฟอร์มของแนวรุกทีมชาติเบลเยียมรายนี้อย่างใกล้ชิด พร้อมพิจารณาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้โรลส์รอยซ์แห่งวงการปีกรุ่นใหม่ โฟฟาน่าสร้างความประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยผลงาน 11 ประตู 6 แอสซิสต์กับสไตล์การเล่นที่ดุดัน กล้าลุย มีเทคนิคการเลี้ยงบอลที่โดดเด่น และความกล้าตัดสินใจในพื้นที่สุดท้าย จนกุนซือของลียงถึงกับเอ่ยปากว่า เขาคือนักเตะที่มีศักยภาพระดับท็อปคลาสอย่างแท้จริง ลียงจำใจปล่อยตั้งค่าหัว 45-50 ล้านยูโร แม้ลียงจะเผชิญกับวิกฤตทางการเงินและเสี่ยงตกชั้นสู่ลีกเดอร์ส แต่พวกเขายังยืนกรานราคาขายโฟฟาน่าอยู่ที่ 45-50 ล้านยูโร และไม่พร้อมลดราคาง่ายๆ แม้จะต้องเร่งระบายผู้เล่นออกจากทีม หงแดงเล็งแทนดิอาซปืนใหญ่ล่าความหลากหลายแนวรุก ฝั่งลิเวอร์พูลมองว่าโฟฟาน่าอาจเป็นตัวแทนระยะยาวของหลุยส์ ดิอาซที่อนาคตยังไม่ชัดเจน ท่ามกลางข่าวย้ายทีมโดยอาร์เน่สล็อตต้องการเติมมิติใหม่ให้เกมริมเส้น ขณะเดียวกันมิเกลอาร์เตต้าก็เฝ้ามองดาวเตะรายนี้เช่นกัน โดยหวังใช้ศักยภาพการเลี้ยงกินตัวและการสร้างสรรค์เกม เพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับแนวรุกของอาร์เซนอลที่เตรียมลุยทุกรายการใหญ่ในฤดูกาลหน้า ไม่ใช่แค่ 2 ทีม ไก่สิงก็จ้องตาเป็นมัน ไม่เพียงแค่หงส์กับปืนเท่านั้น เพราะทั้งท็อตแนมและเชลซีก็แสดงความสนใจในตัวโฟฟาน่าเช่นกัน โดยเฉพาะไก่เดือยทอง ที่เตรียมยื่นข้อเสนอราว 35 ล้านยูโร สู้ราคาลียงแบบจริงจัง จะลงเอยที่ใคร แม้ดีลจะยังอยู่ในช่วงแรกและยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการ แต่ท่าทีของตัวนักเตะที่เปิดรับต่อการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอาจทำให้ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมีภาษีเหนือกว่าคู่แข่งในลีกเดียวกัน หากเดินเกมเร็วพอ ดีลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัว แต่คือการแย่งชิงเพชรเม็ดใหม่แห่งวงการฟุตบอลเบลเยียม ที่กำลังจะเปล่งประกายในลีกใหญ่ยุโรป ศึกนอกสนามระหว่างหงส์กับปืนจึงน่าจับตามองไม่แพ้เกม คล็อปเปิดใจหลังหงทุ่มสถิติสอยฟลอเรียนเวียร์ตซ์ชี้ตลาดเปลี่ยนไป ไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลต้องกล้าทุ่มกลายเป็นหนึ่งในดีลแห่งปีที่เขย่าตลาดยุโรปทันที เมื่อลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าตัวฟลอเรียนเวียร์ตซ์เพลย์เมเกอร์อัจฉริยะทีมชาติเยอรมันจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวสุดโหด 100 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 16 ล้านปอนด์รวมเป็นดีลที่ทำลายสถิติผู้เล่นค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรและวงการฟุตบอลอังกฤษ ดีลดังกล่าวสร้างเสียงฮือฮาทั้งในแง่บวกและแง่ของเสียงวิจารณ์ โดยเฉพาะจากแฟนบอลคู่แข่งที่ย้อนคำพูดของอดีตกุนซือเจอร์เก้นคล็อปที่เคยกล่าวไว้เมื่อหลายปีก่อนว่า ถ้ามีวันหนึ่งที่สโมสรต้องจ่าย 100 ล้านปอนด์เพื่อผู้เล่นคนเดียว ผมจะไม่อยู่ตรงนั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดคล็อปได้ออกมาเคลียร์ทุกประเด็น พร้อมชื่นชมอดีตต้นสังกัดผ่านบทสัมภาษณ์กับสื่อเยอรมันชื่อดังเวลส์ว่า เราทุกคนเห็นตรงกันว่าเวียร์ตซ์คือนักเตะระดับสุดยอด ผมรู้ดีว่าเคยพูดว่าถ้าต้องจ่าย 100 ล้านปอนด์กับนักเตะคนเดียว ผมคงไม่อยู่ในวงการนี้ แต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ตลาดฟุตบอลก็เช่นกัน ผมไม่รู้ว่าอาร์เน่สล็อตวางแผนจะใช้เวียร์ตซ์ในตำแหน่งไหน แต่เขาเป็นนักเตะที่สามารถมอบบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกสโมสรได้ ว่าเขาจะทำให้แชมป์พรีเมียร์ลีกทีมปัจจุบันแข็งแกร่งขึ้นได้แค่ไหน อันนั้นเราคงต้องรอดูกันต่อไป เวียร์ตซ์กับค่าตัวที่มากกว่าแค่ตัวเลข เวียร์ตซ์ในวัยเพียง 22 ปี สร้างผลงานอันน่าทึ่งกับเลเวอร์คูเซนใน 2 ฤดูกาลหลังสุด จนได้รับการยกย่องว่าเป็นมันสมองของเกมรุก และเป็นหนึ่งในนักเตะเยอรมันที่น่าจับตามองที่สุดในยุคใหม่ แม้ตัวเลขค่าตัวอาจดูสูงลิ่ว แต่หลายฝ่ายมองว่านี่คือการลงทุนในอนาคตของลิเวอร์พูลเพื่อยกระดับทีมให้กลับมาท้าทายความสำเร็จ ทั้งในลีกและเวทียุโรป ภายใต้ยุคใหม่ของอาร์เน่สล็อต แฟนหงส์ได้ฟังจากปาก JK แล้ว น่าจะหายข้องใจ และยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นกับบทบาทของเวียร์ตซ์ในถิ่นแอนฟิลด์ เขาจะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุก หรือปั้นเกมอยู่หลังกองหน้า สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือลิเวอร์พูลกำลังกล้าคิด กล้าทำและพร้อมเดินหน้าเต็มกำลังอีกครั้ง ใช่ ตลอดไปดิโอโกโชตาประกาศข่าวใหญ่ ลั่นระฆังวิวาห์แฟนสาวที่คบกันตั้งแต่ 13 ท่ามกลางอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ที่ยังไม่แน่นอน แม้อนาคตในสนามของเขายังเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม แต่หัวใจของดิโอโกโชตาแน่นอนแล้ว ศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสของลิเวอร์พูลออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัว หลังจูงมือแฟนสาวคนสนิทรูธคาโดโซเข้าพิธีวิวาห์อย่างชื่นมื่นเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา 22 มิถุนายน 2025 ใช่ ตลอดไป โชต้าระบุสั้นๆ แต่ลึกซึ้ง พร้อมภาพคู่สุดโรแมนติกจากวันสำคัญผ่านทางบัญชี X ของเขา รักที่เริ่มตั้งแต่วัยเยาว์ความรักของโชต้าและรูทไม่ธรรมดา ทั้งคู่เริ่มคบหากันตั้งแต่อายุเพียง 13 ปี และเดินเคียงข้างกันตลอดเส้นทางชีวิตนักเตะอาชีพ จนปัจจุบันมีลูกด้วยกันถึง 3 คนก่อนจะตัดสินใจประกาศความมั่นคงของครอบครัวครั้งใหญ่นี้ ในขณะที่อนาคตในสนามยังไม่ชัดเจน ฤดูกาล 2024-25 ที่ผ่านมาโชต้าต้องเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นระยะทำให้ลงเล่นไป 37 นัด ยิง 9 ประตูและทำ 4 แอสซิสต์ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่แฟนบอลคุ้นเคย ท่ามกลางกระแสข่าวว่าอาร์เน่สล็อตอาจกำลังมองหาศูนย์หน้าระดับ World Class รายใหม่เพื่อเสริมแกร่งแดนหน้าทำให้ชื่อของโชต้าอยู่ในข่ายนักเตะที่อาจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์แห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งในและนอกสนาม ช่วงปิดฤดูกาลนี้นอกจากการซ้อมส่วนตัวและพักฟื้นร่างกายแล้วเหล่านักเตะลิเวอร์พูลหลายรายก็ใช้เวลาสำคัญนี้ในการตัดสินใจก้าวสำคัญในชีวิต เช่นเดียวกับโชต้าที่เพิ่งสละโสดและนับเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในทีมชุดใหญ่ที่มีข่าวดีเรื่องชีวิตครอบครัวในช่วงซัมเมอร์ แม้แฟนบอลจะยังต้องลุ้นว่าศูนย์หน้ารายนี้จะอยู่หรือย้าย แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ หัวใจของเขามีเจ้าของแล้ว และครอบครัวของเขากำลังก้าวไปอีกขั้นด้วยความมั่นคง ขอแสดงความยินดีกับดิโอโกโชตาและรูทคาโดโซกับจุดเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 มิถุนายนในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ